สุขภาพเหรอคะ
เอาจิตใจก่อน
ค่ะ
เอาจิตใจก่อนก็จิตใจก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งค่ะดีขึ้นค่ะ
อืมเหล่านี้ด้วยอะไรครับพี่ไอซ์ขาการที่มันดีขึ้นได้ด้วยอะไร
การที่มันดีขึ้นก็น่าจะเป็นกำลังใจจากหลายๆฝ่ายค่ะหลายๆฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็ แฟนคลับค่ะก็ทำให้ไอซ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบใจฟูขึ้นเยอะค่ะ
ถึงขนาดต้องแบบไปปรึกษาแพทย์แบบนี้เลยครับ
ปรึกษาแพทย์ไหมก็ปรึกษาแพทย์ค่ะก็ไปหาคุณหมอมีพบคุณหมอ
ตอนนี้ยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์ไหมครับพี่ไอซ์
ใช่ค่ะก็ยังดูแลกันอยู่
เขาทำอะไรกับพี่ไอซ์บ้างอะ
ก็ไม่จริงๆไม่มีอะไรมากค่ะก็ follow up เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพข้างในอะไรเรื่องการพักผ่อนเรื่องการทานอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่องความเครียดที่เราสะสมมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลกับร่างกาย
แต่ว่าเขาเน้นเรื่องการพักผ่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมากขนาดไหนครับพี่
คือจริงๆไอซ์เป็นคนที่เวลาเครียดเยอะๆแล้วจะนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับแล้วเราก็จะทานไม่ได้มันจะผิดเวลาไปหมดใช่ค่ะแล้วก็มันทำให้เราแบบ มันทำให้เราไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงเนาะแล้วมันก็วูบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไออันนี้มันส่งผลกระทบไปถึงโรคซึมเศร้าที่เราเป็นอยู่ไหม
อ๋อส่งผลแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าโดยตรงเลยเรื่องความเครียดอะเนาะคือมันเป็นเรื่องที่ มันคุมไม่ได้อยู่แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคนี้เองจะรู้ดีว่าเราไม่สามารถเหมือนกับว่าควบคุมอารมณ์หรือความเครียดในตอนนั้นที่เรากำลังเจอปัญหาได้มันอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับหรือว่าทานอาหารไม่ได้อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าถึงขั้นวิกฤตเลยไหมครับกับขั้นของโรคของมัน
ที่นอนไม่หลับนี่คือ
คิดว่านะคะถึงกับวูบไปเนี่ยไอคิดว่าวิกฤตแล้วแหละเพราะว่าคือมันอาจจะเจอปัญหาแบบจากหลายๆด้านด้วยแล้วก็พอเราเครียดมากแล้วก็กลายเป็นเราไม่ได้ทานไม่ได้นอนแล้วนอนนอนก็แบบนอนเหมือนกับว่านอนไม่ได้หลับสนิทอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆวันนั้นมัน
ที่นอนไม่หลับนี่นอนไม่หลับกี่วันครับหมายถึงว่า
นอนไม่หลับกี่วันคือมันนับเป็นวันไม่ได้ค่ะพี่แต่ว่ามันจะใช่มันจะสะสมมันจะเหมือนกับว่าสมมติว่าวันนี้ไอ้นอนอาจจะแบบไปหลับเกือบเกือบเช้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันจะสะดุ้งตื่นเองเนี่ยเหรอไอ
มันจะรู้สึกตัวง่ายค่ะพี่ คือเหมือนกับว่าเราจะบางทีเราหลับไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หลับลึกหลับแบบเหมือนหลับกลางๆพอรู้สึกตัวตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผวาอะไรบางทีมันแบบ
ใช่ใช่เหมือนมีแบบเราคิดหลายๆเรื่องอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็วูบไปได้อะไรเงี้ย
จริงๆวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะวันที่แบบว่ามัน
ที่ทำให้เราวูบไป
ไปในตอนนั้นอืม
คือวันนั้นนะคะคือจริงๆแล้วไอ้ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแต่ว่าพอดีว่ามันมีเรื่องเข้ามาเยอะมากเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะมากแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็คือ มันก่อนหน้านี้มันเป็นการสะสมด้วยแหละค่ะมันเป็นการสะสมมาเป็นเวลานานหลายๆแบบหลายอาทิตย์แล้วก็พอมันไม่ได้สารอาหารแล้วก็ไม่ได้นอนเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าวูบไปใช่
ในวันที่ตื่นที่โรงพยาบาลตอนนั้นคิดอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ ตอนแรกก็งงๆค่ะงงๆอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เพิ่งจะรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้เราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเราแบบ
ไอ
เราอาจจะเพลียเพลียมากเกินไปแล้วก็บวกกับการที่ไอเป็นความดันต่ำด้วย
อืม
แต่อย่างข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้มันหลายคนเข้าใจว่าแบบ
ค่ะ
มีการกินยาอะไรเงี้ยเออแบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อไม่ถึงกันขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมไอเออ
จริง
แต่ว่าคือเป็นความเครียดมากกว่าส่วนยาเนี่ยไอทานอยู่แล้ว
แต่มันมีสักแวบหนึ่งที่ผมคิดอย่างนั้นไหมครับไอเพราะส่วนใหญ่คนเป็นโรคซึมเศร้าคนจะคิดแบบสักแวบหนึ่งที่คิดอยากจะตายอย่างนี้มีไหมครับไอตัวนั้น
ค่ะใช่ แวบคิด
เออเออครับ
แวบคิดเหรอคะมันก็มีแวบแวบบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นใช่ค่ะ
อย่างที่คุณแม่เคยบอกว่าด้วยความที่เป็นศาสนาคริสต์ด้วยการที่ทำอะไรแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ใช่
อ่ะตอนนี้ไอซ์มองอย่างนี้ยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ถูกอย่างที่คุณแม่บอกก็คือ
ไอก็ยังมีความเชื่อใน
ใช่ใช่ค่ะใช่ไอก็ยังเป็นคริสเหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ค่ะ
เหมือนหลายคนก็เป็นห่วงแบบกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอบ้างเราได้แบบรับกำลังใจอะไรไปบ้าง
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่า คือ ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจไอซ์เยอะเยอะมากๆแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบกำลังใจที่ดีสำหรับไอซ์มากเลยคือแบบ ไออ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วไอก็แบบ
อืม
คือดีใจที่คนให้กำลังใจไอแล้วก็เข้าใจว่าโอเคเราแบบเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวที่สุดในชีวิตเลยไหมคะสำหรับตัวไอซ์เอง
ที่ผ่านมา
วิกฤต
ดาวสุดเลยไหมหรอ ดิ่งเลยแหละค่ะ
อืม
<laughs> ดิ่งที่สุดแล้วค่ะตอนนี้
มัน
อย่าง
ใช่
ถาโถมทุกอย่างเข้ามาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะ
งานนี่ถึงขั้นแบบไม่มีเลยจริงๆเลย
ใช่ค่ะภายในวันเดียวหนึ่งวันใช่
แล้วอย่างนั้นตอนนี้
อันนี้ก็คือเหมือนโด
กลับมาอย่างไร
กลับมาแล้วค่ะเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่าที่ให้กำลังใจแล้วก็หลายๆคนที่เข้าใจอะค่ะ
อย่างที่ผ่านมาตอนที่เราวิกฤตหนักๆมีการหยิบยื่นจากใครเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างไหมครับ
ก็เพื่อนๆจริงๆ คนแรกที่ไปถึงโรงพยาบาลที่เจอวันแรกก็คือน้ำชา
อืม
ใช่น้ำชาก็เป็นคนแรกที่จับมือไอวันแรกเลยใช่
ปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องเงินไหมครับพี่ไอซ์
อืมหลักๆแล้วเหรอคะจริงๆไอ้เครียดเรื่องตั้งแต่ข่าวแล้วเนาะตั้งแต่มีข่าวมาแล้วแล้วก็ มีคดีความซึ่งมันไม่ได้เป็นคดีความอะไรเลยค่ะซึ่งมันจบไปแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เครียดมาเรื่อยๆเพราะว่า เรื่องงานอีกเรื่องงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องคุณแม่ไม่สบายด้วย นั่นก็เลยแบบบวกกันเข้ามาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เงินเก็บถึงขั้นหมดเลยจริงๆไหมคะ หรือว่ามันยังไง
ใช่ใช้เงินเก็บค่ะช่วงที่คุณพ่อผ่าตัดใช่ไหมคะก็คือเป็นช่วงที่ไอต้องใช้เงินของไอรักษาคุณพ่อใช่ใช่ทั้งหมดเลย
มันก็เลยกระทบว่าเงินเราอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนสมัยก่อน
ใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้แข็งแรงค่ะกลับมาทำงานให้ได้
จริงๆตอนที่มันเงินมันร่อยหรอลงไปอะค่ะเรามองหาวิธีไหมคะว่ามันจะพอจะมีวิธียังไงบ้างให้มันแบบเออพอจะมีหนทางให้มันมีเงินเข้ามาบ้าง
จริงๆก็หานะคะหลายวิธีแต่ว่าแล้วก็รู้สึกว่า คือณตอนนั้นปัญหามันเยอะมากแล้วก็ไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าปรึกษาคุณแม่เพราะคุณแม่ก็ไม่สบายคุณพ่อก็ไม่สบายแล้วเราก็เลยแบบ
อืม
ไม่รู้จะปรึกษาใครดีมันก็เลยกลายเป็นแบบเราเครียดเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไอซ์ได้อธิบายหรือว่าเล่าให้ใครฟังมันมีคนที่แบบคอยรับฟังเรื่องต่างๆของพี่ไอซ์บ้างไหมอะครับ
คือไอซ์เป็นคนไม่ค่อยพูดอะค่ะเป็นคนที่พูดน้อย
เออ
คือถ้าแบบว่าเราไม่สุดจริงๆเราไม่ไหวจริงๆก็คือเราจะแบบไม่พูดเลย
อืม
ใช่จะเป็นคนแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราไม่ค่อยอยากจะเอาปัญหาของเราไปให้ใครแบบไปปรึกษาใครเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเครียดกับเราเหมือนตัวเองเวลาแบบมีเพื่อนที่เขามีปัญหาเครียดอะไรเงี้ยเขามาปรึกษาไอไอรู้สึกว่าแบบไอเครียดไอเครียดไปกับเขาด้วยไงไอก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันไม่ไหวฉันค่อยแบบล้มพับไปเลยละกันแต่ถ้าตอนเนี้ยฉันไหวอยู่ฉันจะไม่พูดอะไร
ช่วงที่ผ่านมามีคนที่แบบเสนอไหมครับว่าถ้าเกิดมีอะไรเล่าให้ฟังได้นะ
มีนะคะ
แต่เราไม่อยากเล่า
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบ มันเป็นปัญหาของเราเราอยากจะแก้ปัญหาให้ได้ด้วยตัวเองก่อน เราก็เลยแบบยังไม่อยากแบบไปปรึกษาใครค่ะ
อืม
ใช่
อย่างช่วงที่มันแย่สุดๆเลยมันเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ไอณตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้ไม่กล้านับเลยพี่
มันหลัก มันยิ่งทำให้เราเครียดไปกัน
<laughs> ไม่กล้านับเลยค่ะ
มันยิ่งเห็นแล้วมันยิ่งเครียด
ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่มันก็เครียดอยู่แล้วเนาะเวลาคนที่แบบว่า เงินเก็บเราอะเนาะเราแต่
เออ
ไอไอรู้สึกว่าไอเสียสละเงินก้อนนี้ได้มันไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไอต้องเอาไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันต่อให้ไอไม่มีเงินเลยเหลือสักบาทหนึ่งมันก็ไม่เป็นไร
ค่าใช้จ่ายมันถูกจ่ายออกไปในครั้งเป็นก้อนๆเลยหรือว่ามันค่อย
เป็นก้อนค่ะเป็นก้อนใช่
ๆคือหายแล้วมันหายหมดอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ก็วุบไปเลย
อืม
ก็มีค่ะ
ก้อนทีหนึ่งหลักแสน
ไม่ค่ะหลักล้าน หลักล้านประมาณครั้งละแบบ3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆนะทุกวันเนี้ยไอซ์ยังแบบต้องมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมีอะไรบ้าง
มันหนัก
มีไหม
ตอนนี้ที่มีภาระค่าใช้จ่ายเหรอคะจริงๆจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเลยค่ะ
ส่วนใหญ่
คุณพ่อคุณแม่ ค่ายา
อา
อืม
ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ตัวไอเองด้วย
อืม
ค่ะ
เนาะ
คือไอซ์เป็นคนที่ เป็นเสาหลักของบ้านเนาะไอก็แบบทำงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้เขาทำงานแล้วเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่สบายด้วยแล้วก็เลยไอก็เต็มที่ค่ะ
อืม อืมกับ
ตอนนี้พร้อมกลับมาลุยงานหรือยัง
พร้อมค่ะใครมีงานก็จ้างไอได้นะคะพร้อมมากเลยค่ะ
จริงๆ จริงๆกับงานในวงการบันเทิงเองอะค่ะก่อนหน้านี้เองมันทำให้เราคิดไหมครับว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะต้องไม่ใช่ทางของเราอีกแล้วหรือว่ายังไงอะ
มันบั่นทอนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม คือถ้าเข้ามาในจุดนี้แล้วอะคือไอรู้สึกว่า มันต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะเรื่องอะไรที่กระทบกระทั่งความรู้สึกเราสภาพจิตใจเราหรือว่าบั่นทอนอะไรเราแต่ว่าเราก็พยายามที่จะมองหากำลังใจจากคนที่เรารักมากกว่า
ทุกวันนี้ยังคิดไหมคะว่ามันยังมีคนที่ไม่เชื่อ
ค่ะ
กับต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาอยู่
มีอยู่แล้วค่ะ มีอยู่แล้วคนที่เชื่อและไม่เชื่อ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอรู้สึกว่าเราได้ชี้แจงทุกอย่างอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอโฟกัสไปในเรื่องที่แบบเราตั้งใจจะทำต่อไปดีกว่าค่ะ
ไอจะลองแบบ social detox ไหมแบบไม่เล่นโซเชียลสักอาทิตย์หนึ่ง
ไอก็เคยทำนะพี่ไอเคยทำไอเคยทำช่วงที่ไอเครียดมากๆช่วงที่มีข่าวเยอะๆไอก็พยายามที่จะแบบว่าไม่อ่านไม่ดูอะไรทั้งสิ้นเลยก็มี
เออ มันดีขึ้น
ก็ดีขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อันนี้ทำเองหรือว่าแพทย์หรือว่าคนรอบข้างเป็นคนแบบห้ามเราคะ
ทุกคนค่ะทุกคนคุณแม่เพื่อน
เออ
แฟนคลับหรือว่าคุณหมอก็บอกว่าแบบ ไม่ต้อง หยุดอันนี้ไปก่อนเลยเราพักใจไปก่อนเลยไปต่างประเทศไหมหรือว่าแบบเสนอให้แบบไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ให้ไปพักผ่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แต่ด้วยอะไรคะทำให้เรารู้สึกว่าอามันยังต้องติดตามอยู่นะ
คือมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่แบบ เราก็ทำงานตรงเนี้ยอยู่ดีอะนะมันก็เลยแบบมันก็เลยเลี่ยงการที่จะแบบเสพสื่อหรือทำอะไรในโซเชียลมีเดียไม่ได้อะ
อืมตอนนี้ความสุขของพี่ไอซ์คืออะไรคะ
ความสุขของไอซ์คือการทำงานค่ะตอนนี้ <laughs> ก็อยากเอามาทำงานค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า มันทำให้เราแบบได้อย่างน้อยเราได้ active ได้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไอขออนุญาตถามนิดนึงที่เราไปออกรายการกับคำว่านางฟ้าตกสวรรค์ที่บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจบางคนก็ตีความไป
อะไร
ในแง่ลบ
อะไรอ่ะ
นางฟ้า
นางฟ้าตกสวรรค์ คือซึ่งบางคนก็แบบบอกว่าจริงๆมีคนที่ลำบากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีอยู่แล้วอยู่แล้วมีคนที่ลำบากกว่าไอซ์อยู่แล้ว
อยากอธิบายให้เขาเข้าใจยังไง
แล้วใครไปเอาคำนี้มาเหรอคะ
อ่ะที่
หนูพูดเหรออ๋อคุณแม่พูด
คุณแม่พูดในรายการ ค่ะ
คุณแม่อาจจะพูดไปแบบ ไปในเชิงเปรียบเปรยมากกว่าแต่หนูไม่ถึงขั้นนางฟ้าหรอกค่ะหนูก็ธรรมดาคนธรรมดานี่แหละแล้วก็หนูก็รู้ว่าคนที่ลำบากกว่าหนูก็มีเยอะมากๆซึ่งหนูก็ขอให้กำลังใจด้วยเพราะว่าหนูเชื่อว่าคนเราเมื่อถึงจุดที่ลำบากที่สุดก็จะมันจะมีเรื่องที่ดีๆเข้ามาเสมอก็อยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
แต่ตอนนี้ไอมองเห็นแสงสว่างในชีวิตตัวเองแล้วเนาะ
ค่ะก็เนี่ยได้กำลังใจพี่ๆทุกคนน่ารักหมดเลยก็ขอบคุณมากๆที่แบบ ที่มาวันนี้แล้วก็มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณ
ล่าสุดคนชมเยอะเลยครับพี่ไอว่าหน้าเรา สวยมากตอนนี้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้พักผ่อน
ได้พักผ่อนใช่ใช่ก็ได้หยุดงานพักผ่อนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พยายามนอนเยอะๆพยายามทานอาหารเยอะๆที่แบบมันมีประโยชน์เพราะตอนนี้ผอมลงประมาณน่าจะ5
เออ
โลแล้วค่ะ
เหรอภายช่วงเวลาเท่าไรอะคะ5โลเนี่ย
ประมาณ1 เดือนมั้งคะประมาณเดือนหนึ่งใช่5โล
เดือนหนึ่ง5 โล อยากทำงานอะไรคะอยากเล่นภาพยนตร์อยากเล่นละครอยากมีพรีเซนเตอร์อยากเป็นอะไรคะ
ก็ได้หมดนะคะหนูทำได้หมดเลยค่ะลองเต้นเล่นหนูทำได้หมดเลยค่ะ
<laughs> เออ
ตอนนี้
เออ
เออ
มีละครใช่ไหมไอละครเข้ามาอย่างนะ
ค่ะ มีค่ะมีเข้ามาค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert
ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
เกียร์
อ่ะ insert